ໂອ້ ສ່ຽວ ປີນີ້ເຮົາກໍຈົບ ມ.ເຈັດ ເນາະເຊີ ມີສູມີແຜນເລີບໍ່ຊິໄປຮຽນທີ່ອື່ນນ່ະ
กันจะมีเป็นนายกลอกเวียงนี่อันคือว่าคนนับถือเอ
ໂອ້ ຮຽນນາຍົກ ອັນຈະໄປເປັນນາຍົກກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຮຽນປຸງແຕ່ງບໍ່ ໄປເຮັດເຮັດເລີຍຊ້ອມແປງເນາະ ປຸງແຕ່ງກໍຈັ່ງໄດ້ເຂົ້າ
เออเป็นที่นี่นี่เนาะ
ເສືອ ທອງນີ້
กันเถอะอยากไปเป็นทหารหรอกกันนะ
ໄປເປັນທະຫານກໍຕ້ອງໄດ້ໄປເຮັດກຳກວນກ່ອນເນາະ ໄປຝຶກໃຫ້ມັນແຂງແຮງ ນີ້
โอ
นี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่เอ็ดฝึกให้มันแข็งแห้งอย่างนี้ล่ะเนอะ
้ โอเคโอเค
แข็งแห้งเขาตั้งคือเขาโอ้ทหารอีกกำกวนกวน
ค่อยสิไปเฮาต้องได้ไปกระเบียงเนาะไปเรียน
อืม
ชูฮู้บ่ความเบียง
ลูกว้าวเนาะว้าวเนาะ
โอ้เลี้ยวเนาะ
ไอ้จังเลยว่ะเนาะ
ความเวียง
ໄປເຂົາຕ້ອງຖາມອຸບອຸບຄວາມເບຽງມາເສື້ອເຮົາຈະຕອບซะเลย
โอ
เออเฮงแม่ว่าอันเพิ่นล่ะเฮาคือเล่าจูมือเออ
้ เอาจักว่าแล้วเราเขาจะจะเลยเนาะ
ໄປ ຮອດເລີຍ จะเล่าเขาไปถามมา
เออเมียนล่ะ
มาไปว่าเจ้าเขาอ่ะเขาก็บ่ฮู้เนาะ
เออแต่เออแต่จะเล่าเพ้อก็ยังอยากเขาจะว่าใช่ปะ
อืม
กินเฟอ
เอาเพ้อควายแล้วก็ยานมาว่าเอา
อย่ามาเมีย
เฟอ
เอาเขาเจอเฮาเนาะ
ความเขาเนาะ
เขาบ่วนว่าว่าเฟอ
ยานว่ายานเขาเขาเจอเฮาว่าโอ้กินเพ้อยานเขาเขาเจอเฮาเนาะ
เท่าอันคันเป็นนายกก็ต้องได้เก่งเฮียนปรุงแต่งเนี่ยกับซ่อมแปลงเฮอไหลซะก่อน
โอ้บานั้นเสือกันก็จบสักจะไปยองเฒ่าว่าเฮียนปรุงแต่งกับอันสอบแปลงเนาะก็จังไปเอ็ดนายกกะ
เอแต่โอเท่าอ่ะ
แล้วมีวิธีเลยบ่ไปเฮียนอัน
เฮียนสอง
เออ
ความเบี่ยงน้ำเฟอบ่
งามมึงแหมกูหมู่เฮาน่ะ
แล้วว่าเขาก็ยังไล่นะนึงเฮาไปจัง
เขาก็ยังไล่เนื้อจังฮู้โอ้
สำคัญเสือเฮอฮู้ซาอันหันเฮาเสิร์ฟจำวันนี่ก่อนเฮากินเฮาอยากกินอยากเอ็ดเลยเฮอฮู้ซะก่อน
เนาะ
เออแม่นความแม่งอ้วนว่าแต่เฮาจะซอกเฟ้อเนาะเอาไปนั่น
เมียนล่ะ
ซื้อทองถามเฟอ
ถามเพิ่น ซื้อทองทองงามแม่เชี่ยวทำเออ
เออ เสี่ยวตุยเฮาน่ะมันก็ยังเลยไปเวียงอยู่มันก็ยังฮู้โอ้
อืมเนาะไปมาที่กายน่ะ
เออเมียนแต่เมียนแต่เมียนแต่
เมียนไปเอาไปถามเนาะ
ไปไปถามมัน
อืมไป
นี่เนาะไปตุยเจอไปคืนเฮาไปคืนมันเฮาก็ไปมาใช่มันไปเกลือมามาไปอยู่
เนาะโทรศัพท์ซื้อเป็นประโยชน์แล้วโทรมัน
เออโทรศัพท์น่ะชื่อเป็นประโยชน์ไหมโทรเบิ่งมันไหม
ผู้เบอร์เคอเท่ากับมี
กันก็มีเบอร์มัน
เนี่ยถ้าก็มีแหละ
โทรมาเนาะ
อืมโทรมันโทรมัน
เออ
อืมโทรโทรมาฮัลโหล
ฮัลโหลเซียวอยู่กันเลยว่ะดูมาไอ้เฮือนเท่าไปเห็นน่ะ
กันมาเผาไฟอ่ะเอลเลอร์สู้ว่ามีเวียกเลอ
กันมีเรื่องปรึกษาหน่อยนึงอ่ะ
โอ้มาต่อสักกันกูว่าฟ้านี่มาเผาไฟอ่ะ
โอ้มันอยู่ขวาบานนั่นขึ้นต่อสมันไป
ไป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 
อยู่ว่าบ้านเอา
อืม
ไป
นั่นแหละ
นั่นเนาะอยู่นั่นเนาะ
เออแม่นแต่จะเองนะ
โอ้ย
โอ้เพิ่งเห็นเนาะ
ขี้เชื้อไอ้เฟอร์
อินต้องโทรศัพท์
อีนายโทรศัพท์เนาะ
เริ่มไฟเท่าเฟาน่ะ
นั่น
โอ
กูยังเอาอ่ะอยู่ชง
้
เอาเลย
เสียว
ไปยากเรื่องนี้มันนึงต่อตู้นี่
เสียวขึ้นเอาไหม
เอามาแล้วก็นึ่งคืนเอา
นั่งก่อน
นั่งนั่งก่อนพักแก้ก่อนเลย
นึกว่าขึ้นเอาไหม
เออแล้ว แต่ก็ยุกเฮือนเนาะค่อย มาอีกผมมีน้ำมีเลิกกินเอ้า จับโทรศัพท์ขึ้นเอาไฟก่อน
เป็นเลยเนาะเป็นเลยมีน้ำกับเป็นเนาะ
เอาเลยเลยตั้นปั้นเลยเอ๊ะ เออไหลตัวนี้อ่ะ เขามาเอาลูก
กุกไปไปหนึ่งน้อย
ไปไหมเขาก็ยังน้อยอ่ะ
มากระเป๋า เอาใส่โทรศัพท์
โอ้เปือนเม็ด ไปไป เจือเลยเลย
ขึ้นไล่ไปเลย
โอ้เอาส้นกลมานี่
คนคนเลยไปใช่เจ้าคนไรเจ้
สองก้นก็ไล่แล้ว
เออเออ
เลิกไว้เหี่ยวไปเลย
เอ๊ะควายอะไรเด้อ
ตกเท่านั้น
ตกเม็ดนี่
เนอะกรอบน้อยนี่น้อยเนอะลูกอูเม็ด
นายลบนายลบควายบ้านก็ลงเด้อ
ยังช่องนวยเหรอจงไว้เป็นนั่นเนาะ
โบคน จงไว้เก็บอะไรเก็บเอาเก็บเอา
จงเอ็นแนว ป้าบัดบาจำซะหน่วยนี่
จิ้มลองมั้ลูก
โอ้ยเห็นเลย
เวสุ
นี่ ตามพื้นไหม มีเรื่องเลยว่ะช่วงมาปรึกษาน่ะ
อันแสงเฮียนจบเนาะตู้เฮียนจบเลยอยากไปกระเวียงอัน
อ๋อ ยัก ไอเวียงเขาจะบูความอ่ะผู้ความไตเวียง
ยานไปเบี้ยงยานผู้ความเขาจะมาเท่าก็
ยังมาปรึกษาเท่านี่ว่า
เท่าก็อะไรไปหนูก็รู้จะว่าอยากมาปรึกษา
ก็ยังหู้เลย
อ๋อยังหูสหน่อยเลยแหว
อยากมาอยากมาถามเท่านี้
โอ้ ถามทื่อเลยว่ะ
เกี่ยวกับเครื่องเชื่อประจำวันเท่านี้แบบว่าว่า
อืม มาไม่มาจอก
อ๋อ
อืม
จะกวนไป
เพื่อบ่เลอมากไหม
ไปแน่นอนว่าตอนไหนซื้อ
อืมมันต้องมีไป
มากเลอนี่แม่
เครื่องเสื้อของสวยเนาะ
อ่ะ
อืม
ติงว่าเนาะเออ
อืม
สู้จิถามเลยว่ะ
เออก็ถามมันเฮากินสกวันเจนี่อ่ะไปกินจะว่าจางว่าจะกินเพื่อ
เพ้อ โอ้แต่เวียงเขาสิว่าไฟ
เฮาจื้อก็จื้อบ่เม็ดแล้วเนาะ
เอาเจียมา
โอ้เอา
ชื่ออะไรเฮาอ่ะบ่
จดว่าสิเจีย
จื้อบ่แม่น
ชื่อ
มาจดหนึ่ง
เอ้ยเอาเจียวมาจุดเอาเมื่อจัง
บ่หาฮู้เลย
เมื่อจังทองอยู่เฮือนแม่นละ
เจียก็เจียกันลูก
เมียนกตูนกก็แก่
แม่นแต่
เถียงนะ
เจือเลย
ไปถามว่าปืนไปไกลจดอะไรแหละ จดจดเอาซะเลย
มาไหม
ก็เลยบ่
บ้าเมื่อไหร่กินเพื่อเข้ามา
เมื่อกี้เข้ามา
เพ้อเขาว่าไฟแต่เวียงเออไฟ
ไพ่
จดเอาจดเอา
จด
ยังคิงเจอจะเข้ามายังเลย
โอ้ทิ้งใจ
คิงใจ
จุดจุดจุด
จดจดจด
สองทิ้งใจสองทิ้งใจเออ
ดีใจเนาะ
เออแต่เวียงเขาว่าทิ้งใจเอาเลยเลย
แล้วอันนั่นเลยป่ะ อันสปอนเซอร์นะ
โอ้ยมันเรื่องง่ายอันนี้สปอน
น้ำเนาะนี่เนาะ
ปีน้ำอันนี้
ไซ สปอนไซแต่เวียง
ปลอดใช่เหรอ
เออสปอน
เออ
จดจดจด
เซอร์เหรอจุดจุดไป
เดี๋ยวยังถามเลยมั้ย
ถามยังมิเลยเลยเนาะ งามมือ
เลยงำเลยนี่ก็
ว้าว
เลยเนาะเป๊ปซี่นะ
เป๊ปซี่โอ้ยอันนี้ให้ง่ายโกกาออกภาษาอเมริกาหน่อยนึงโกกา
โกกาโกกา
เออผมยังฮู้เนาะนี่เนาะ
เออวันนี้
ยังเริ่มมั้ยว่ามา
ยังฮู้ขึ้นหน่อยนึงเนาะ
แล้วอาหารการกินเลยป่ะยกตัวอย่างมาโตกระตูโตนี่
กระตู
ตู
กระตูไต้เวียงว่าโตกระทู
เลย
โตกระทู
โตกระทูแต่เวียงว่าเออกระทูจุดไว้
ก็เลยเฮอเขาเจอที่นี่แหละใช่ไหมแต่เฮาจะเชื่อไม้สละเออกงกันขามกับแต่เขาเลยเชื่อไม้สละไอไต้เวียง เขาเจอมาที่นี่
บ้านนี้ก่อนเอาใช้เนาะ
ปานนี้กว่าคนนี้
ฮู้เลยเอาจังแซ่บเชื่อบ้าน
แซ่บถาม
เขาเหนียวสุกจะละหูมบ่เขาเขาก็ว่าความแต่เฮาหรอก
เออข้าวเหนียวเชื่อหูหมกข้าวเหนียวอ่ะ
มีเลิกหรือมาปรึกษาอะไรเนี่ย
เสียดเลยละ
อืม ใช่แม่นว่าคันว่าเว่เขาเจอสิก็มาถามไหลคันว่าเว่ปอกเลยไปปรึกษาเองเซียว
ดูกันเลย
ดูป้องอ่ะเซียวมุนก็มาตำหลังหน่อยนึงหรอกก็ไปเพียง
เออขอบอกขอบเจ้าหน่อยเชียวหน่อย
ขอบเจ้าหน่อย
โอ้ปานเลยแหละ
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนเมื่อก่อน
เอ้ยชงนี่กินไฟต่อกี่น้อยแต่เมื่อคืนให้คัก อย่าไปซ้ำ
แล้วปานนี้ว่าเบลงเลยเชียว
เละซ้ำหามเนอะชงนี่
เซ่โอ้พอตะเกียงอ่ะ
จังจ้าก็เวียวกูฟังโอ้ยไอ้ขี้เสือชื่อ
เล่นเลย
เลยเลยแซงสั้นกองทิ้งนี่ โอ้แค่นี้เหรอ
แค่นี้
นี่เขาบอกกินซะแล้วละสั้นสักวันกองกระทิง
น้ำมาเอ็ดเลอร์ลองดู
เอ็มร้อยห้าสิบนี่
กระทิงเขาเอิน
อ๋อถ้าไปเวียงเขาจะชื่อ
เออนี่แหละกันซื้ออยู่กระเวียงมาว่าเจ้าเฮานี่เพื่อขายเนาะครับว่านี่ ไปซื้อไปเลยว่ะ
ดูยักมานั่นเท่า
เท่าล่ะ
เท่าหาไปเวียงบ่ยักถามเกี่ยวกับความเพียงนี่ได้ป่ะอุปกรณ์การซื้อหรือเฮานี่
เอออย่าหาจ้าเลยนั่น
อันดูเป็นปรึกษามาเซียวนึงให้ก็คือว่าไม่ขัก
นึงงบเชียวตุยนะ
มาแนะนำว่าเฮียมาชาวเฮียมาคือว่าเริ่มกว่าอุป
กรณ์ คักก็บอก
อ่าแสงหาอย่าหาจ้าเลยอันว่าฟันว่าอุปต่อความเบี่ยงนะ
เอ๊ะเอามาเบิ่งไปอ่านประตูจุดเฮาน่ะเมียนไปเลย
ฟังก่อนเนาะ
มาอ่านให้มันฟัง
มันว่าที่เลยว่ามันบอกนะ
ดูไปถามมันเนาะว่าเพิ่มมาเลยว่าว่าไฟ
เฮ้อหรือว่าไพ่
ว่า
เพื่อจะเมียนว่าไฟ เพ้อเขาก็
อย่าเฝ้าอันใบตูบาก่อนอ่านเม็ดก่อน
เอออาตุอ่านให้
เออ
เบิ่งว่าถือก่อน
สู้เดือตาฟังก่อน
อันคิงเจอดูว่ามันเลยว่าคิงใจ
โอ้ยมันแววสุนบ่แสงไงเพื่อจะมีอันที่นี่แหละความไตเวียง
สปอนเซอร์เนาะ
เออ
อย่าเลยว่าสปอนเซอร์
แล้วไอ้นี่สปอนเซอร์มันเลยว่าสปอนไซ
อืม
แม่นบ่
ฟีดไก่แสงไงเออสปอนเซอร์เขาก็เอิ้นสปอนเซอร์หรอกไตเวียงน่ะ
พี่เดียว
แล้วอันนั้นตุ๊กตู
ตัวกตูแล
โอ้ตัวกูตูก็เขาก็เอิ้นน่ะคันคากอยู่เวียงอะนะ
มันว่าตุ๊กทูมันว่า
เออ
โอ้เร็วแล้วแสงเออแววสุนบ
เดี๋ยวเฮาเนาะ
โอ้
โอ้เสือเรา
ว่าเสือเล่าเวียวตู
อืมทึกแววแล้วชูอ่ะคำว่าสู้ไปเวียงสู้ละวานี่โอ้เขาอยู่หัวสู้เขาแห้งเขาเจอแต่ว่าอู้ความสำเนื้อที่เขามีความเขาก็ยังเขาเจอแต่เวียงเขาก็เขาก็ฮู้แหละมีก้นนะน้อยก้นน้อยก้นเราอันที่บ่ฮู้ความ
ดูบ่งำเนาะ ดูบ่งำบาเนาะ
กันว่าแล้วว่าว่าเสือเล่าประตูเวียวตู
เฮา อื
อืม
ม
จะมึนแต่ ป้ามึนน่ะว่าเสือเล่าประตูเวียวตู
จันแต้
ยอมยอม
โอ
เสือทอ้งอะล่ะ
มึนแต่
แล้วก็ว่ามันก็
บอทูอ่ะ
เท่านั่นล่ะบาบาบานั่นล่ะบา
แววเฮา เขาก็ว่าเสียเจอมัน
ฮู้ว่าไอ้ตุยฮู้
โทษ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 เสียใครสู้กับลึบไปว่าเลยคำว่าสู้ไปว่าอยู่ก็เวียงจังว่าเขาจับเขาคุกแต่ละว่าที่นี่
เอ้ยจะรวยแต่เสียอยู่ที่นี่นี่
ร้อยเนาะ
เสือทอง
อืม
เสือกับมือแต่สลังนี่
อะบอกเฮาว่า
แล้วก็เสียเจอมันนี่ก็จะว่าก็ว่ามันก็แวว
เออ นี่
โอ้บลายบลาย
เฮา
ตอนนี้จะไปโทษโทษโทษ
เสียวเสียว
ตอนนี้ต่อไปจะ ตัดเสียวอย่างหนัก
เราเราเรากระทิงเสื้อเรากระทิงเสื้อ เนี่ยของแท้
หอเนาะ
ฮอฮอ
ว่าเลย
โอ้สั้นสักวัน
สั้นสักวัน สั้นอยู่นี่เขาสั้นน่ะอยู่นี่อย่าเฝ้าเราเลย
เออก็กิ๊กกำนึงเป็นนี่เหรอ
สั้นอยู่นี่ เออ
เอ้าเสือทอง
เรา
แล้วแล้วแล้วเราก็เป็นอย่าง
เออเราซะเม็ดเออเออ
นั่งเล่าปาดไม่ได้
ขอบอกขอบเจอเด้อเชียวเด้อ
ขอบใจหลายๆเสียว
เออเป็นเลยเป็นเลย
ขอบเจอเลย
มื้อหน้าปีนั้นน่ะ
โอ
เออมันนา
เออกัน
เคโอเค
บางซื้อจะไปอิน
เมื่อก่อนกันจะมื้อนี้อ่ะกันนั่น
เออเมื่อเราเมื่อเรา
เออมาเป็นเลยเออตอนนี้ก็ไล่แล้ว
เป้าเวียกเลยเป้าเมื่อเพื่อนเพียง
ตัวขอบเจอหลายหลาย
เออ
นี่คือเดียวนะ
ว่าเสือเรา
บ่เสียวเราเว้ย
แล้วก็จันตั้งชู้ลายไม่ทราบช้าว่าเลยประตูเขี้ยวก้นลีฟก้นลีฟก้นจันแต่เนาะเอ้ย
ว่าดู โน่
เออเด้อเด้อเด้อ
มันห้าเบียวเลย
เดี๋ยวนี้ว่าเอ็ดที่นี่
อย่าอินหอมันนะก็เลย
เอ้ยมันไม่เบียวเอ้ย
โทษโทษโทษ
เบี้ยวหรอก
โถ้ยบาทนี่อ่ะเชียวที่นี่เสียโถ้ยโถ้ยเอ้ยโถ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 ้ย
สัวสัว ยอมยอม
โถ้ยเชียวนี่อ่ะ
เชียวที่นี่อ่ะโอ้ย